สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าจะมาทำคุกกี้ไส้ไข่เค็มกันเป็นหน้าตาน้องหมีนะคะ ภาพนี้จะเป็นหน้าตาดั้งเดิมเลยนะคะ จะคล้ายกับเปี๊ยะเลยนะคะ แล้วก็นี่คือกัดแล้วนะคะ จะเห็นไส้แบบนี้เลยเป็นไข่เค็มนะคะ ส่วนรสชาติของเขานะคะ ก็จะหวานๆนะคะ แล้วก็เค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ เนื้อสัมผัสของขนมนะคะ จะคล้ายๆกับกลีบลำดวน หรือว่าคล้ายๆกับคุกกี้สิงคโปร์นะคะ นี่คือความรู้สึกของป้านะ ในการเลือกซื้อไข่เค็มนะคะ ป้าแนะนำให้ชิมก่อนนะคะ ควรจะไม่มีรสเค็มจนเกินไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือการนำไข่เค็มนะคะ มาอบค่ะ ให้สุกในระดับหนึ่งก่อนนะ ป้าจะอบไม่ให้เขาสุกนะคะ คือให้ออกแดงๆนิดนึง จากนั้นก็นำมาหั่นแบ่งชิ้นประมาณ แปดถึงสิบ ชิ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการผสมส่วนผสมแป้งนะคะ ป้าใช้ไอซิ่งนะคะ แล้วก็ผสมกับแป้งเค้กค่ะ ทุกอย่างเนี่ยเราจะร่อนผ่านกระชอนหมดเลยนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ เกลือป่นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เทลงไปตามปริมาณในสูตรเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้มือเลย คลุกนะคะ คลุกนะคะ ไม่ได้นวดนะคะ คลุกขยี้ขยี้ขยี้แบบในภาพเลยนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกะละมังของเราเนี่ยเกลี้ยงไม่มีเศษแป้งเลยนะคะ เขาบอกกันว่าวิธีการทำแบบนี้คือจะคล้ายกับการทำขนมกลีบลำดวนค่ะ เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยมีความเบานะคะ ไม่ถูกบีบอัดจนเกินไปค่ะ จากนั้นนะคะ พอส่วนผสมเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจับปั้นกลมตามขนาดมือของเราได้เลยนะคะ แล้วก็หาภาชนะนะคะ มีฝาปิดสนิทนะคะ เราจะพักเขาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้ป้าก็พยายามปั้นเป็นก้อนๆๆไว้ แต่ถ้าบางคนไม่อยากใส่ภาชนะแบบนี้นะคะ สามารถห่อแรปก็ได้นะคะ แล้วก็พักไว้ครึ่งชั่วโมงเช่นกัน เมื่อครบเวลานะคะ เราก็จะนำมาแบ่งนะ ป้าแบ่งที่ แปด กรัมค่ะ ป้าจะจับมาปั้นแบบนี้นะคะ บีบเขาให้เขาเนื้อมันแบบแน่นๆนะคะ จะได้ไม่แตกเวลาที่เราปั้นค่ะ แล้วก็ใส่กล่องเก็บไว้นะคะ ป้าจะปั้นเป็นรอบไว้เลยนะคะ ไม่ปั้นต่อชิ้นนะคะ อันนี้คือส่วนแป้งที่เหลือที่ป้ากันเอาไว้ก่อน สำหรับไว้ทำชิ้นส่วนตกแต่งการ์ตูนของเราก็คือน้องหมีนั่นเองค่ะ อันนี้ป้าปั้นเสร็จแล้วป้าแอบพักสักสิบนาที จากนั้นนะคะเราก็เตรียมนะคะในส่วนของไข่เค็มค่ะ ซึ่งป้าได้หั่นชิ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาขึ้นรูปทรงกลมกันค่ะ โดยที่แผ่แป้งนะคะ แล้วก็วางไข่เค็มลงไปค่ะ เมื่อเราห่อไข่เค็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยสำคัญมากๆเลยที่ทุกคนต้องทำนะ แม่แม่ก๊อฟบอกนี่ค่ะ คือบีบค่ะ บีบแบบนี้ใช้อุณหภูมิในมือของเราเนี่ยค่ะ บีบเข้าไปนะคะ ให้แน่นๆนะ แล้วตอนคลึงเนี่ยให้คลึงเบาๆค่ะ แล้วสังเกตว่าตัวแป้งของเราเนี่ยเนื้อเนียนแล้ว ถ้าเขาเนียนดีแล้วนะคะ ก็คือได้แล้ว ป้าจะกดให้แบนนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาทาไข่เค็มจะได้ทาง่าย เอาละค่ะ นี่คือน้ำมันนะคะ ที่เราแบ่งเอาไว้นิดหน่อยนะคะ ไว้สำหรับทำส่วนตกแต่งเป็นหูกับจมูกของน้องหมีนะคะ นำแป้งที่แบ่งเอาไว้นะคะ มาผสมน้ำมันเพิ่มค่ะ ผสมให้เป็นยังไง ก็คือผสมให้เขารู้สึกว่าเหนียวเหนียวติดมือนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดจนเละมือนะคะ แค่ให้รู้สึกหนึบหนึบมือ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาชิ้นเนี้ยไปติดนะคะ บนชิ้นกลมๆที่เราเตรียมไว้เนาะ ขั้นตอนที่เสียเวลาที่สุดก็คือการปั้นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ยากมาก แล้วก็มันจะแตกอ่ะ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเขาไม่มีส่วนผสมอะไรเลย มีแป้งกับน้ำมัน หรือว่าเป็นผงๆนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราติดเข้าไปเนี่ยนะ เขาจะดูดติดกันได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ นี่เป็นเทคนิคของป้าเองนะ ป้าทำได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เพราะว่าอยากทำน้องหมีค่ะ เนี่ยค่ะ ปั้นให้กลมเนี่ยยากมากเลยนะ เพราะชิ้นเขาเล็กเล็กๆนะ เนี่ยเขาติดมือเราได้เนี่ย ก็คือเราก็ไปวางแปะลงไปได้เลย ระยะห่างให้เป็นแบบป้าเลยนะคะ เป็นคล้ายๆน้องหมีจะต้องหูห่างๆกัน แต่ถ้าเป็นหมีบราวน์เนี่ยหูชิดกันได้ ส่วนตรงจมูกเนี่ยนะคะ ชิ้นเล็กๆก็พอค่ะ นิดเดียวนะคะ เนี่ยค่ะได้ละ เห็นไหมติดกันเลย อ่ะ ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ สองชิ้นเป็นหูแปะลงไป ป้าขอใช้มือแล้วนะ เพราะว่าตอนคลึงแป้งมันคลึงไม่ถนัด แต่ป้าทำความสะอาดมือก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ แล้วก็กดเบาๆเองค่ะ เขาก็ติดแล้ว เนี่ยพอรู้สึกว่า เฮ้ย แป้งมันเริ่มไม่โอเคละ ก็แต้มน้ำมันเพิ่มไปอีกนิดนึง ขยี้ขยี้ให้เนียนเลยนะคะ เขาก็จะติดได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของป้าเองนะคะ ทำวนไปค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าเบรกมาดูวิธีการทำตัวไข่สำหรับทาหน้าน้องหมีหรือขนมของเรานะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีไข่แดงนะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็สีเหลืองไข่ แล้วก็นมข้นจืดป้าใช้คาร์เนชั่นหน้าไข่เจียวนะคะ หนึ่งฟอง หนึ่งสูตรเนี่ยนะคะ เราจะใช้สีผสมอาหารเนี่ยหยดไปประมาณสามหยดค่ะ แล้วก็ใช้นมข้นจืดหนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องคนนานนะคะ อย่าให้เป็นฟองอากาศเยอะนะ จากนั้นเราก็นำขนมน้องหมีของเราเข้าอบได้เลยนะคะ ป้าอบเพียงสิบนาทีเท่านั้นค่ะ เพราะตัวแป้งแค่แปดกรัมเองค่ะ มันใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องการให้เขาแตกมากนะคะ ป้ายังไม่ชินกับเตานี้ อาจจะมีบางชิ้นที่ยังแตกร้าวอยู่ เนื่องจากความร้อนของอุณหภูมิในเตาค่ะ พอครบเวลาสิบนาทีก็นำออกจากเตาได้เลยค่ะ ข้อสังเกตนะคะ คือเขาจะต้องไม่ติดมือเรานะคะ เวลาที่เราเอามือไปแตะเช็คเนี่ยนะคะ จะต้องไม่ติดมือไม่มีเศษแป้งติดมากนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำตัวไข่ทาหน้าของเราเนี่ยนะคะ มาทาได้เลยค่ะ เราจะทาทั้งหมดสองรอบนะคะ ทุกคนเรียงตามลำดับไปเลย อันนี้ป้าทดลองใช้พู่กันอันใหญ่นะคะ ดูที่ว่าเออมันถนัดมือไหม แต่ว่ารู้สึกว่าทาไปทามารู้สึกไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวป้าก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ ทุกคน แนะนำให้ทาอย่างเบามือนะคะ เพราะว่าบางครั้งชิ้นขนมเนี่ยเขาจะขยับเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ โอ้ยบางครั้งก็เครียดเหมือนกันใช้เวลานานเลย <laughs> นะคะ ป้าจะทาทั้งหมดสองรอบนะ และนี่ก็เปลี่ยนพู่กันแล้วนะคะ ป้าเนี่ยทำมือเบามากเลยนะทุกคนไม่ได้ลงแรงเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไข่เนี่ยป้าพยายามไม่ใช้เยอะจนเกินไป อันนี้ก็ทารอบที่สองค่ะ การทาไข่เนี่ยคือช่วยเรื่องของการผสานรอยร้าวของขนมด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างรอบที่ป้าอบเนี่ยก็มีรอยร้าวเหมือนกัน เพราะว่าป้ายังไม่คุ้นกับเตาเลยค่ะ ยังปรับการทำงานไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ก็พยายามที่จะทำบ่อยๆ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเตาเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ พอทาจนครบเรียบร้อยก็ไปอบต่ออีกสองนาทีค่ะ ระหว่างกำลังรออบนะคะ ป้าจะเตรียมสีเจลผสมอาหารสี Super Black นะคะ อันนี้ป้าใช้ของ Pro Master แล้วก็พู่กันเบอร์ศูนย์ค่ะ เอาไว้วาดหน้าตาน้องหมีกัน อบเสร็จแล้วนะ เตรียมวาดกันเลยค่ะทุกคน บีบออกมาใช้งานใช้นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ นิดเดียวหยดเดียวของเขาเนี่ย ป้าไม่ได้ใช้พู่กันแบบแต้มน้ำอะไรเลยนะคะ ป้าวาดสดๆลงไปเลยค่ะ พยายามวาดให้น้อยที่สุด เพราะว่าป้องกันเรื่องของการเละเทะ หลักการในการวาดของป้านะคะ คือเส้นตรงค่ะทุกคน จุดของจมูกเขานะคะ ก็คือแนวเส้นตรงที่ตาจะต้องอยู่ข้างๆนะ ลองดูค่ะ แล้วจะมุ้งมิ้งมากเลย ตอนวาดเนี่ยแทบจะไม่หายใจเลยค่ะ มือนี่ต้องทำให้เบาที่สุด เพราะว่าไม่งั้นมันจะเบี้ยวได้ แล้วก็สายตาเราก็ไม่ได้ว่าจะดีเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นตรงเห็นไหมคะ เป็นแนวเดียวกับจมูกนะคะ น่ารักมากๆเลยล่ะ ลองทำกันดูนะคะเนี่ย บางคนอาจจะมีคำถามว่าวาดเสร็จแล้วต้องทำอะไรไหม ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าสีเนี่ยมันจะแห้งไปเองนะคะ อันนี้ป้าการันตีสำหรับสี Pro Master นะ เพราะว่าสีอื่นป้าไม่เคยใช้ตอนนี้ ตอนนี้ป้าใช้แต่ Pro Master เพราะว่าป้าเป็นตัวแทนขายด้วย เราก็ต้องใช้สิ่งที่เราขายอยู่จริงไหมคะทุกคน และนี่ก็คือผลงานค่ะ ส่วนใหญ่ป้าวาดอยู่ สามสี่ แนวเองค่ะ เป็นหมีกำลังหลับตานะคะ กับยิ้มแล้วก็หน้าตากลมๆ แค่นั้นค่ะ ทีนี้ป้าก็จะมาแพ็คให้ดู ป้าอัดคลิปหลายวันมากนะคะ ทุกคนอาจจะรู้สึก เอ๊ะ ทำไมแสงแต่ละคลิปแต่ละช่วงเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็เอามาประติดประต่อกัน อันนี้คือป้าจะแพ็คแยกถุงละหนึ่งชิ้น ส่งพัสดุไปต่างจังหวัดเลยนะคะ ป้าก็จะเป็นซองแบบนี้ค่ะ เขาเรียกซองใส่สับปะรดไต้หวันนะคะ ไปซื้อมานะคะ แล้วก็ใส่อย่างละหนึ่งชิ้น หรือจะใส่แบบสองชิ้นก็ได้ ถ้าใส่แบบสองชิ้นในซองเดียว ป้าแนะนำให้ใส่ถ้วยกระดาษรองเขาด้วยนะคะ เพราะเขาจะได้ไม่กระทบกันเนาะ เนี่ยค่ะ ดันเข้าไปให้สุดเลย ป้าพยายามให้อยู่อยู่ตรงช่วงลายของถุงนะคะ จะใช้เป็นถุงมือนะคะ จับขนม เพราะว่าขนมเนี่ยคือขั้นตอนต่อไปคือการรับประทานแล้วถูกไหมคะ ถ้าเราใช้มือเปล่าเนี่ยจะไม่ดีแน่ๆนะคะ ป้าก็พยายามรักษาเรื่องของความสะอาดให้มากที่สุด แล้วก็ซีลนะคะ การซีลเนี่ยจะซีลให้อยู่ใกล้ๆกับตัวเนื้อขนมนะคะ แต่ไม่อยู่ชิดจนเกินไปค่ะ มาดูขั้นตอนการแพ็คบ้างนะ ป้าใช้กล่องพิซซ่า เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วค่ะ เพื่อที่จะแพ็คขนมนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชิ้นต่อหนึ่งกล่องนะคะ ก็พับวนไปค่ะ กล่องบางยี่ห้อนะคะ จะบาง บางยี่ห้อจะหนานะคะ อันนี้ป้าได้แบบหนามา ซึ่งป้ามั่นใจว่าเวลาส่งเนี่ยขนมเราปลอดภัยแน่นอนค่ะ ในการวางลงไปในกล่องนะคะ ป้าจะวางแบบตะแคงนะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆอัดลงไปนะคะ ให้แน่นนะคะ มันจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชิ้นต่อกล่องนะคะ เนี่ยค่ะ พอแน่นแล้วเนี่ยเขาจะพิงกันไปพิงกันมา แล้วก็ไม่เสียดสีกันด้วยนะ สูงเลยขอบถาดนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เราไม่จำเป็นต้องปิดให้สนิทก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะไม่พูดพากย์เสียงแล้วนะคะ ให้ฟังเสียงในคลิปอาจจะเบานิดนึงค่ะ
มีขนมอยู่ชิ้นหนึ่งกระดุกกระดิกอยู่ เราก็เก็บงานด้วยอย่างนี้ นี้วิธีนี้เราคิดเอง เพราะว่าเราก็กลัวขนมเราจะเสียหายเหมือนกัน เงินทุกบาทมีค่าเนาะของลูกค้า แล้วก็ปิดใหม่นะ เทสใหม่ เสียเวลาสำหรับการแพ็คเนี่ย เสียเวลากว่าการทำขนมอีกค่ะ อ่ะ นิ่งแล้ว ไม่มีได้ยินเสียงละ โอเค แล้วก็สวยงาม
ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามป้า ฝากกดติดตามป้าด้วยนะ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ป้าด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ